สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFGVK นะครับสำหรับวิดีโอตรงนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม Network Binance Smart Chain นะครับหรือ BNB Smart Chain นะครับก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับแล้วก็มาเลือกที่ขีด3ขีดนะครับ จากนั้นก็เลือกตรง Setting นะครับ แล้วก็เลือกตรง Network ครับ เลือก Add Network เห็นไหมครับมันจะมี BNB Smart Chain นะครับก็คือเป็น Chain Network ของ Binance นั่นเองนะครับเราก็กด Add ได้เลยครับ เขาจะบอกรายละเอียดนะครับว่า Display Name จะเป็น BNB Smart Chain นะครับ Chain ID 56 นะครับ Network URL ก็ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Approve ได้เลยครับ กด Switch Network ครับ ก็เรียบร้อยครับ เขาจะเพิ่มเหรียญ BNB มาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะกลับไป chain ของ Ethereum นะครับเราก็กดที่ตรงนี้ครับ เราก็เลือก Ethereum Mainnet ตรงนี้เราก็จะกลับมาที่ chain Ethereum ละ เราจะกลับไปที่ Binance Smart Chain นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเพิ่มเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นของ Binance Smart Chain นะก็คือ BUSD เนาะทุกคนที่มาใช้ Binance Smart Chain เนี่ยก็มาเพื่อจะใช้ BUSD นะครับหรือว่า BNB เนี่ยคือ 2 เหรียญที่มันแยกกันนะครับ BUSD เนี่ยมันเป็น stable coin นะครับก็คือเป็นเหรียญอิงกับราคา US ดอลลาร์ก็คือเหรียญคงที่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะ import token เราเลือกเลยครับ BUSD เห็นไหมครับ Binance USD แล้วก็กดจิ้มไปเลยครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เลือก Import นะครับ โอเคครับ ตอนนี้บัญชีของเราก็มีทั้ง BNB แล้วก็ BUSD แล้ว หลักการทำงานของมันก็คือนะครับ chain นี้มันเป็น chain ของ BNB Smart Chain ฉะนั้นค่าธรรมเนียมค่า fee ต่างๆเนี่ยจะเก็บเป็นเหรียญ BNB สมมติว่าผมจะโอน BUSD เนี่ยนะครับไปให้เพื่อน 100 BUSD ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีค่าแก๊สค่าแก๊สเขาจะเก็บเป็น BNB ฉะนั้นเราจะต้องมีเหรียญ BNB เนี่ยไว้นิดหน่อยเป็นค่าแก๊สนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ ก็เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งถูกใจแล้วกันเนาะนะครับหนึ่งคอมเมนต์กำลังใจยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ